วันนี้จะทำส้มตำค่ะ เรารวบรวมน้ำปลาร้าแบรนด์ดังรสเด็ดจะอร่อยจริงไหม
เดี๋ยวจะให้ชิมแบบไม่รู้แบรนด์ก่อน
เดี๋ยวจะดูกันว่าจะรู้ไหมว่าอันไหนเป็นเนี่ยอันไหนนี่หนูว่าเด่นเค็ม
เค็มนำ อืม
อันนี้เค็มกว่า
อันนี้เค็มอ่ะ
หนูหั่นมั่วแล้วเนี่ยไม่รู้ถูกหรือเปล่า
เอาเลย
แม่เป็นแฟนคลับพี่ไหมอะคะ
อืม
เอาเพลงสักท่อนไหมคะ
อยากมีโอกาสไปดูไหม
อยากดูพี่เบิร์ด
เอาเปิดเพลงพี่ไมค์บอกอยากดูพี่เบิร์ด
เอาเพลงเขาเพลงช้าเอาอะไรไปเต้นแม่
พี่ไม้ต้อง step หน่อยนะคะพี่ไม้ต้อง step หน่อยนะคะ
But can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
ทำอะไรกันคะวันนี้
วันนี้จะ ทำส้มตำค่ะ โอ้โหของจัดใหญ่จัดเต็มขนาดนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นอาหารประจำบ้านเหรอ
ใช่
แม่กินส้มตำบ่อยไหม
ทุกวัน
ทุกวันทุกวันเรียกว่ากินส้มตำเยอะกว่ากินข้าววัตถุดิบหลักของส้มตำที่เรากินคืออะไรแม่
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าเนี่ยเด็ด
ปู มะเขือเทศ
อ่ะไม่มีเส้นเหรอ
มะนาวเส้นก็มีอยู่แล้ว
นึกว่ากินแบบเกาเหลา
วันนี้เนี่ยเรารวบรวมเอาน้ำปลาร้าแบรนด์ดังรสเด็ดมาดูกันว่าที่แบบเราเห็นโปรโมทอร่อยๆเนี่ยจะอร่อยจริงไหมน้ำปลาร้าในวันนี้นะคะก็จะมีหลายแบรนด์เลยจะเริ่มที่อันนี้เลยใช่ไหมแม่อันนี้ที่แม่ใช้ประจำ
ใช่ ใช่
ก็คือของแม่เหรียญอันนี้ก็คือแบบรู้จักกันดีในแวดวงคนตำส้มตำนะคะอันนี้คือเป็นตัวที่แม่
ใช่
love มากแต่ว่าก็จะมีอีก3แบรนด์ที่เป็นแบรนด์เซเลบคนดังที่เรารู้สึกว่าโหแบบคนดังมาทำน้ำปลาร้าเยอะมากนะแม่เขาออกแบรนด์กันเยอะมากมีทั้งนี่เลยแม่อีพริมของพิมรี่พายนะคะนี่เคยเห็นไหมแม่ตัวนี้
เคยเห็นแต่ยังไม่เคยลอง
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันแล้วก็ตัวนี้เลยยาใจคนจนแซ่บไหมของพี่ไม้อภพรของพี่ไม้อภพรเอ้ยอภพร
วันนี้แหละ
พี่ลมพร
พี่ลมพรอันนี้จะเป็นน้ำปลาร้าหม่ำของพี่หม่ำมกจกเฮ้ย
จกมกจกมก
จุกมก
เอาเหรอจกมกเหรอแล้วเหมือนจะรู้แต่ไม่รู้ก็จะมีอันนี้3อันนี้ที่เป็นน้ำปลาร้าเซเลบคนดังแต่จริงๆอย่างที่บอกคือมีเยอะมากถ้าเกิดใครอยากให้ลองของคนไหนอะไรอีกคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแต่เราจะมาลอง20แบรนด์ในวันเดียวมันไม่ได้ก็เลยคัดมา4แบรนด์นี้จ้า
เดี๋ยวก่อนจะตำพี่เมย์มีกิจกรรมให้ทำกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะให้ชิมแบบไม่รู้แบรนด์ก่อน
อ่ะ แม่บอกว่าแม่ชอบแม่เหรียญเดี๋ยวจะดูกันว่าแม่จะรู้ไหมว่าอันไหนเป็นเนี่ยอันไหนมา
น้ำปลาร้า4ถ้วยค่ะชิมเลย
ให้เราเริ่มชิมทีละอันพร้อมกันเริ่มจากถ้วยนี้ก่อนก็ได้จ้ะ
อ่ะ ได้
อันนี้ออกเค็มนี่หนูว่าเด่นเค็ม
เค็มนำ
ยังไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวขอชิมอันอื่นด้วยเพราะว่าไม่งั้นเราจะเปรียบเทียบไม่ถูกอ่ะขอชิมอันที่สองนะ
ต่อไป
อันนี้เค็มกว่า
อันนี้เค็มกว่าอีกเค็มปิดเลยตายตายเดาไม่ถูกแล้วทีเนี้ย
อัน หรือว่าน้ำปลาร้าแบบที่เรายังไม่ได้ตำมันจะออกเค็ม
มันอาจจะเค็ม
เราไม่เคยกินแบบอย่างนี้
อันที่สามดูสิ
อันนี้เค็มกว่า
โอ้สองอันนี้เค็มอ่ะ
เอ้ยเค็มแบบจะตายแล้วอะแต่ว่าอย่างสมมติน้ำปลาร้าที่เค็มๆเราใส่ไปมันอาจจะพอดีหรือเปล่าแม่มันก็เลยออกแบบรสแบบเค็มจัด
อันนี้ได้ยัง ใช่ใช่เพราะ เขาทำเผื่อไม่เราไม่ใส่น้ำปลาด้วยอะไรเงี้ยนะเอาอันที่สามเนี่ย
ๆเฮ้ย อ่ะแล้วอันสุดท้าย อันนี้เค็มรองลงมาหน่อยถือว่าเค็มอยู่แต่เค็มไม่เท่าเมื่อกี้แต่ว่าอันสุดท้ายเข้มข้นสุดหนูว่า
อันนี้ว่าเค็มแต่มันจะออกนัวนัวอยู่อันนี้เค็มโดดเลยอ่ะสองอันเนี้ยแต่อันนี้อ่อนเค็มนิดนึง
อืม อืม อืมอันนี้ลดลงมานิดนึงหนูว่าอันแรกกับอันนี้เนี่ยค่อนข้างนัว
อันนี้ก็นัวนัวอยู่ แต่สองอันนี้เค็ม
ถ้างั้นให้โหวตว่าแม่ชอบอันไหนมากที่สุดไม่ต้องทายก็ได้
อืมน้องอายชอบอันไหนที่สุดแม่ชอบอันไหนที่สุด
ถ้าให้ชอบนะชอบถ้วยเนี้ยอืม
หนูว่าอันนี้เพราะว่าถ้าเรากินแบบชิมอ่ะ
อืม
ตัวนี้มันเค็มไม่มากเท่าอันอื่น
อืม
เฉลยนะคะถ้วยแรก
ใช่เลย
ถ้วยแรกนะคะคือแม่เหรียญค่ะ โอ้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแม่ลูก
ตัวจริงมากๆแฟนพันธุ์แท้แม่เหรียญใช
ตัวจริงเหรอ มันแท้แม่เหรียญเหรอ
่
อ่ะที่สอง
ถ้วยที่สองก็คือพิมรี่พายค่ะแม่อีพิม
นี่
ถ้วยที่สามนะคะแซ่บไหมค่
โอ
แซ่บไหมโอ้
ะ
เค็มปิดเลยอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราชิมตอนที่มันตำไปแล้วแล้วมันมีวัตถุดิบอย่างอื่นอ่ะ
เลยอ่ะเออ ใช่ใช่ใช่ มีอย่างอื่นอ๋อ
ใช่
และอันสุดท้ายก็จะเป็นของหม่ำนะค
ถ้วยที่สี่ก็เป็นอันนี้ อืม
ใช่ค่ะ
ะนี่เล ย
อืม
ตามนี้เลยเดี๋ยวเราลองไปดูว่าตำจริงรสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
แม่ว่ากี่เม็ดดีที่หนูกินได้แล้วแม่กินได้อ่ะ
โอ้ถ้าหนูกินได้ก็แค่สองเม็ดป่ะ
แต่พริกเม็ดใหญ่อยู่นะ ก็2 เม็ดก็พอเดี๋ยวหนูกินไม่ได้อ่ะแต่เม็ดใหญ่มากนะมันเผ็ดไหมแม่เม็ดใหญ่แบบเนี้ย
อ่า ลองชิมไหมอ่ะ
จะชิมยังไงอ่ะ
ชิมพริก
ตอบไม่ได้
เทียมค่ะลงเลยค่ะอันนี้หนูหั่นมะเขือเทศแบบนี้ถูกต้องไหมใส่กี่ลูกเดี๋ยวหนูหั่นให้
อืม สามลูก
ต่อครกคือ3 ลูกเหรอ
อืมเพราะว่า
ใส่เยอะ
เราทำครกเล็กใช่ไหมล่ะ
หนูหั่นมั่วแล้วเนี่ยไม่รู้ถูกหรือเปล่า
เอาเลย
เอาเป็นอะไรก่อนดีเอาแม่
เอาแม่เหรียญก่อนดีกว่า
เอาแม่เหรียญก่อนใช่ไหม
เหรียญก่อนเอาเรียงตามลำดับที่
เขย่าหน่อยนะคะเพราะนอนก้น
น้ำลายไหลเลยอ่ะ จวด1ทัพพ
หนึ่งทัพีพีพอ
น้ำลายแตกจวดนี่คือครกแรกนะคะยังตำไม่เสร็จเหลืออีก3ครกตายแล้วต้องยืนมองยืนดูครกต่อไปใครตำคะ นี่นะคะตำปูปลาร้ากุ้งสุกจากน้ำปลาร้าแม่เหรียญจ้า ต่อไปเดี๋ยวหนูตำเดี๋ยวแม่คอยดูนะว่ามันทำยังไง อันที่สองเป็นอะไรคะพี่เมย์
อันที่สองแม่อีพิมพ์เลยจ้า
อีพิมพ์ แม่อีพิมพ์ เขย่า
โอเคแล้วบทพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวมันกองเกิน เรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ มาจานแรกจ้ะแม่น้ำปลาร้าจากแม่เหรียญ อร่อยเด็ดทุกเมนูสโลแกนเขาอ่ะเริ่มเลยมา
ดีอยู่นะ
ดี นัว
ดีนัว
แต่หนูแอบรู้สึกว่าอยากให้มันเค็มกว่านี้อ่ะ
อืม
นั่นไงอันนี้ออกเค็มนี่หนูว่าเด่นเค็ม
เค็มนำ อืม
พอน้ำปลาร้าที่นำมันไม่เค็มพอตำมันก็ไม่เค็มแต่ปกติเวลาเราตำเราก็เติมน้ำปลาเข้าไปอีกใช่ไหม่
ใช
แม่ว่าไงคะอันนี้
ใช้ได้อยู่นะอร่อยอยู่ต้องรออื่นๆไปก่อน
ยังเปรียบเทียบไม่ค่อยถูก
อืม
จานที่สองจากตัวนี้จากน้ำปลาร้าแม่อีพิมสโลแกนเข้มข้นจัดจ้านครบรสมาซิมน้ำแน่ ตอนเราชิมน้ำอ่ะมันออกเค็มแต่ตำออกมาไม่ได้เค็มมากมัน
เค็ม ใช่
กำลังดีแม่ว่าไงความแตกต่างระหว่างจานนี้กับจานแรก
อืม อันนี้เวลาเราชิมน้ำปลาร้ามันเค็มใช่ไหมแต่เวลาเราเอามาเข้าเครื่องอ่ะมันก็นัว
มันก็กำลังดีนะ
มันได้นัว
ถ้าเราใส่น้ำปลาหนักมือมันก็จะสุดไปเลยใช่ไหม
คือถ้าตำส้มตำปูปลาร้าไม่ควรใส่น้ำปลาก่อนจนกว่าเราจะชิม
เมื่อกี้หนูชิมน้ำแบบน้ำปลาร้าที่มันเข้าเครื่องไปแล้วอะ ก็ออกเค็มนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เค็มน่าเกลียดหนูรู้สึกว่าตำปูปลาร้ามันจะมีความเค็มนำนิดนึงตำแบบบ้านเราอะไม่เหมือนแบบอย่างตำไทยเขาก็จะหวานนำตำปูปลาร้ามันมีความเค็มหน่อยๆได้ไม่ผิด
ใช่ ใช่ ได้
อันนี้ถือว่านัวนะ
อืม
ถือว่าดีนะอ่ะโอเค
อืม
น้ำปลาร้าแซ่บไหมยาใจคนกรุ เพราะว่าเขาเป็นนักร้องยาใจคนจนพอออกน้ำปลาร้าก็เป็นยาใจคนครัว
ถูก อืม
มาค่ะ เค็มอ่ะ อันนี้ว่ามันเค็มโดดอ่ะเนาะ
เดี๋ยวต้องชิมน้ำอีกทีของพี่ไม้เค็มโดด
เขาเป็นพี่เราเหรอ
แม่ชอบเขาก็เลยเรียกแต่พี่ไม้พี่ไม้ <laughs> ชอบเพลงเขาไง
แม่เป็นแฟนคลับพี่ไม้เหรอคะ
อืม
เอาเพลงสักท่อนไหมคะ
อ
เอื
ม
อ
สักหน่อย
เคี้ยวเสร็จแล้วร้องให้ฟังสักท่อนหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเขามาดูวิดีโอนี้ด้วยนะ
<laughs>
จะบอกปลาร้าพี่ไหมเค็มแต่ชอบเขาไหมชอบ
ชอบชอบเพลงค่ะชอบเพลงค่ะชอบเพลง
เฮ้ยแรงอ่ะแม่เคยไปดูเขาปะ
อืม ไม่เคยเลย
อยากมีโอกาสไปดูไหม
อยากดูพี่เบิร์ด
เอาเปิดเพลงพี่ไม้บอกอยากดูพี่เบิร์ด
เอา
เอาก็ชอบพี่ไม้แต่ถ้าอยากไปดูคอนเสิร์ตต้องไปดูพี่เบิร์ดเพราะพี่เบิร์ดเต้นเก่งพี่ไม้ไม่เต้นน่ะกลัวหลับอ่ะเออ
เพลงเขาเพลงช้าเอาอะไรไปเต้นแม่
พี่ไม้ต้อง step หน่อยนะคะพี่ไม้ต้อง step หน่อยนะคะ
จานที่สี่นะคะนี่เลยส้มตำจากน้ำปลาร้าของหม่ำจริงแบรนด์ออกเสียงว่า MUM เรียกว่า MUM แต่เราก็เรียกว่าหม่ำ
หม่ำ
รสชาติหน่วไม่กลัวใคร มา
อ่า
ชิมมันค่ะ อันนี้แปลกๆอ่ะ น่าว่าไง
อืม
มันแปลกๆนะมันไม่ค่อยครบรสอ่ะ
ใช่ใช่มันไม่จัดจ้านเหมือนสามแบรนด์
แต่สโลแกนเขาบอกเขาจัดจ้านนะ
เหรอ
เขาบอกเขาจัดจ้านไม่กลัวใคร
โอ้ยแต่เราก็ตำเท่ากันนะ
จี๊ดแต่ว่าเค็มแบบปลาแรมปลาแรมอ่ะ
เวลาเข้าเครื่องแล้วน้ำเขาไม่นัว
มันไปผิดพลาดที่ตรงไหนหรอ
มันก็ใส่เท่ากันนะอืม
เขาบอกเขาไม่กลัวใครแต่เรากลัวแล้ว
แต่เรากลัวใช่ไหม
เรากลัวแล้วแล้วมันยังไงนะ นี่นะคะก็คือส้มตำจากสี่น้ำปลาร้าเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเรารู้สึกว่าอันไหนเป็นยังไงแม่เอารสชาติก่อนเนาะของแม่เหรียญนี่แม่ว่าเป็นยังไงชอบไหม
ชอบใช่ไหม ชอบ
อันนี้เป็นรสชาติที่ถูกใจ
อืม ใช
ก็เลยเป็นลูกค้าแม่เหรียญเขามาตลอดหนูรู้สึกว่าแม่เหรียญเขามีความกลมกล่อมไม่ได้โดดไปแบบเกินไปเนาะ
่ ใช่ ก็นัวนัวนะมันไม่เค็มเวลาเข้าเครื่องค่ะ
แล้วก็อย่างแบบเวลาเรากินน้ำปลาร้าเขาที่อยู่ในจานอ่ะมันไม่โดดออกมามันนัวมันกินได้ซดได้เนาะแล้วก็
อืม อืม อ่า ใช่ ใช่ ใช่
อย่างเรื่องแพ็กเกจขวดเขิดเขาแม่ว่าไง
เขาอาจจะขายไม่ราคาสูงมั้งคะเขาก็เลยออกแพ็กเกจออกมาแบบ
แบบบ้านๆง่ายๆแบบดูเข้าถึงง่ายทรงขวดเขาจะเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้แต่รู้สึกว่าเวลาเทมันกะปริมาณน้ำปลาร้าได้ดี
บานๆใช่ใช่ อืม
นะคะอ่ะน้ำปลาร้าของแม่อีพิมแม่รู้สึกว่าน้ำปลาร้าเขาเป็นยังไง
ก็มีนัวๆนะคะแล้วแต่ว่าจะเค็มเค็มกว่าของแม่เหรียญก็ไม่รู้อืม
ใช่ จริงๆของแม่พิมพ์อร่อยนะหนูชอบ
อ่า อื
แต่ว่ามันจะเค็มนำขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าเค็มเกินในเรื่องของขวดเนี่ยแม่ว่าไง
มันยาวไปอ่ะ
คอมันยาว
คอมันยาวไป
รู้สึกว่าพอคอมันยาวปุ๊บเวลาเราเทอ่ะมันไหลออกมาเยอะอันนี้รู้สึกว่าอาจจะเสี่ยงต่อการแบบจับลื่นหรือว่าเทพรึดออกไปแต่เรื่องดีไซน์เนี่ยแต่ว่าก็น่ารักดีดูแบบทันสมัยดูเป็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเนาะจานที่3นะคะแซ่บไหมแม่ว่ารสชาติเป็นยังไง
ใช่ ถ้าลดเค็มลงนิดนึงอ่ะของเขาก็นัวอยู่แต่จะเค็มโดดไปหน่อยนึง
เค็มโดดเป็นนิดนึงแล้วก็อาจจะใส่น้ำปลาน้อยลงประมาณนี้นะคะคือขวดทรงเนี้ยกำลังดีคอไม่ยาวเกิน
อืม อืม
แล้วเวลาเทสามารถกะน้ำหนักอะไรเงี้ยได้แล้วก็ดีไซน์ก็ดูน่ารักดีดูแบบร่วมสมัยดูสมัยใหม่แล้วก็จานสุดท้ายค่ะของ MUM หม่ำนั่นเองแม่ว่ารสชาติเป็นยังไง
มันจะจืดจืดอ่ะ
มันจะเป็นจืดๆอ่ะแล้วมันก็จะเป็นแบบแล่มแล่มอ่ะ
<laughs> ถ้าใครชอบแบบจืดจืดเติมน้ำปลาได้ค่ะ
เราก็ต้องรู้เนาะว่าน้ำปลาร้าแต่ละอันมันรสชาติเป็นยังไงเราจะได้ปรุงถูกอะไรเงี้ยเนาะตัวแพ็กเกจฮะแม่ว่าเป็นไงนี่
ใช่ ใช่ แพ็กเกจเขาน่ารักนะ
เจ้าของแบรนด์ยิ้มแฉ่งเลยจ้า
อืม
ดูใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมีลงมีลายสรุปเลยนะคะหลังจากการที่เรารีวิวในวันนี้ก็ขอบอกกันเลยนะว่าอันนี้คือเป็นเรื่องรสชาติเป็นความชอบส่วนตัวบางอันที่เราบอกไม่ชอบก็อาจจะไม่ได้ไม่อร่อยแล้วแต่คนชอบเลยใครชอบอันไหนคอมเมนต์บอกกันนะคะแต่สำหรับแม่ในสี่ยี่ห้อนี้แม่ว่าอันไหนที่ถูกใจแม่ที่สุด
น่ารักอ่ะอืม ก็คือแม่เหรียญนั่นแหละ
ยังคงรักอยู่นะคะอ่ะสำหรับไอตานะถ้าอันที่ชอบที่สุดเลยนะในสี่อันเนี้ยไอตาชอบอันแม่อีพิมพ์ว่ะ เพราะว่าชอบแบบติดเค็มนิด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 นึงแต่ของแม่พิมพ์ก็ยังมีความนัวอยู่แต่ถ้าใครไม่อยากชอบเค็มอยากได้ความนัวอย่างเดียวก็แม่เหรียญเลยนะคะ
อืม ใช่
แล้วก็น้ำปลาร้าบ้านเราเนี่ยมีเยอะมากหลากหลายยี่ห้อไม่ว่าจะขายในไทยหรือว่าผลิตจากไทยส่งออกเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเยอะมากถ้าเกิดใครอยากให้พวกเราลองอะไรอีกนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยข้างล่างนี้เลยนะจ๊ะคอมเมนต์บอกกันได้เลยเดี๋ยวตอนนี้พวกเราขอไปกินแบบแตกๆแตนๆกันก่อนแล้ว วางอยู่ข้างหน้านี่มันน้ำลายไหลเนาะอ่ะไปละบ๊ายบายก่อนไปนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
So can I get some closure? Stay
ก็นัวอยู่นะดูดิ อ่ะซิ
อ่ะซิมแน่ได้อยู่นะ
มเน่ อ่ะ จัดจาน
ได้อยู่สับกระเทยที่แปลว่า
ไม่ได้
ได้เหรอ
ได้อยู่ก็เคยคือไม่ได้